แนวคิด 8 ประการของญี่ปุ่นที่ควรยึดถือในการดำเนินชีวิต 1. อิคิไก เหตุผลในการดำรงอยู่ อิคิไกคือแนวคิดของญี่ปุ่นเกี่ยวกับเหตุผลในการดำรงอยู่ ภาพจาก Shutterstock อิคิไกคือแนวคิดของญี่ปุ่นเกี่ยวกับเหตุผลในการดำรงอยู่ ภาพจาก Shutterstock แนวคิดอิคิไกของญี่ปุ่นหมายถึงการกำหนดและปฏิบัติตามจุดมุ่งหมายในชีวิตกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือเหตุผลที่คุณตื่นนอนในตอนเช้าอิคิไกของแต่ละคนควรเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการควรเป็นสิ่งที่พวกเขาหลงใหล และทำได้ดีควรเป็นสิ่งที่โลกต้องการและหากจำเป็นก็ควรสามารถให้ผลตอบแทนทางการเงินได้ชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าทุกคนมีอิคิไกเป็นของตัวเองและการค้นพบอิคิไกเป็นการเดินทางที่สำคัญในการสร้างความพึงพอใจ และความหมายให้กับชีวิตอันที่จริงการพยายามค้นหาอิคิไกในชีวิตของคุณอาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับการตั้งปณิธานในปี 2021 ของคุณก็ได้ 2. ไคเซน การปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ในภาษาญี่ปุ่นไคเซนเป็นคำที่หมายถึงการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องหรือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นและเป็นปรัชญาส่วนบุคคลและทางธุรกิจที่มุ่งหวังที่จะปรับปรุงประสิทธิภาพและประสิทธิผลอย่างต่อเนื่องในทุกระดับของการดำเนินการเป็นวิธีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องโดยค่อยๆทำการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆให้ดีขึ้นและยอมรับกระบวนการไคเซนได้รับการฝึกฝนครั้งแรกโดยธุรกิจของญี่ปุ่นหลังสงครามโลกครั้งที่สองและหลักการและหน้าที่ของไคเซนได้รับการเรียกว่าวิถีโตโยต้า ปัจจุบัน ไคเซนได้กลายเป็นแนวคิดในการปลูกฝังนิสัยที่พึงปรารถนาและปรับปรุงประสิทธิภาพและการทำงานในชีวิตส่วนตัวของเราเอง 3. วาบิ ซาบิ การชื่นชมความไม่สมบูรณ์แบบ สุนทรียศาสตร์ของญี่ปุ่นที่เรียกว่าวาบิ ซาบิหมายถึงการค้นพบความงามในสิ่งที่ไม่เที่ยงและไม่สมบูรณ์แบบกล่าวอีกนัยหนึ่งมันคือแนวคิดของพุทธศาสนานิกายเซนเกี่ยวกับความงามที่มองเห็นผ่านการชื่นชมความไม่สมบูรณ์แบบในธรรมชาติซึ่งทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยงปรัชญาจะหล่อเลี้ยงทุกสิ่งที่แท้จริงด้วยการยอมรับหลักการพื้นฐาน3ประการไม่มีสิ่งใดคงอยู่ไม่มีอะไรเสร็จสมบูรณ์และไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบในความหมายส่วนบุคคลปรัชญาหมายถึงการยอมรับข้อบกพร่องของตนเองและผู้อื่นอย่างเต็มใจ 4. มะเทนึแนวคิดของการไม่สิ้นเปลืองคำว่ามะเทนึในภาษาญี่ปุ่นอาจแปลได้ดีที่สุดว่าดีเกินกว่าจะสิ้นเปลืองและหมายถึงความเชื่อที่ว่าทุกสิ่งสมควรได้รับความเคารพและความกตัญญูดังนั้นการไม่สิ้นเปลืองจึงเป็นสิ่งสำคัญแนวคิดนี้หมายถึงการเคารพและรับรู้ถึงคุณค่าของทรัพยากร ดังนั้นจึงไม่สิ้นเปลืองและแนวคิดเรื่องการลดการใช้การใช้ซ้ำและการรีไซเคิลนั้นได้รับการเชื่อมโยงเข้ากับคำนี้โดยนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม 5. คินซุจิ ศิลปะแห่งการซ่อมแซมทอง คินซุจิคือศิลปะของญี่ปุ่นในการซ่อมเครื่องปั้นดินเผาที่แตกภาพถ่ายโดย Shutterstock คินซุจิคือศิลปะของญี่ปุ่นในการซ่อมเครื่องปั้นดินเผาที่แตกภาพถ่ายโดย Shutterstock ศิลปะญี่ปุ่นที่เรียกว่าคินสึกซึ่งแปลว่าการเดินทางอันเป็นทองและคินสึคุโรอิซึ่งแปลว่าการซ่อมแซมด้วยทองมักสัมพันธ์กับการซ่อมแซมเครื่องปั้นดินเผาที่แตกด้วยและเกอทองหรือเงินผลงานที่ได้จึงเป็นของสวยงามตระการตาเนื่องมาจากการเฉลิมฉลองข้อบกพร่องของเครื่องปั้นดินเผาคินสึกมีที่มาจากแนวคิดของวาบิสบิซึ่งถือว่าความไม่สมบูรณ์แบบเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมชื่อของมันเองก็หมายถึงการเดินทางอันเป็นทองที่เราทุกคนมี ดังนั้นมุมมองนี้สามารถช่วยให้เรายอมรับข้อบกพร่องของตัวเองในฐานะเครื่องประดับที่ทำให้สิ่งของและผู้คนสวยงามยิ่งขึ้นศิลปินหลายคนได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิดนี้และนำรูปแบบศิลปะนี้มาใช้ในงานของตนกอมึนศักดิ์ศรีในยามคับขันคำว่ากอมึนในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าความอดทนความเพียรพยายามและความอดกลั้นหมายถึงการอดทนต่อสถานการณ์ที่ยากลำบากด้วยการควบคุมตนเองและศักดิ์ศรีกอมึนซึ่งเป็นคำสอนของพุทธศาสนานิกายเซนเป็นกลยุทธ์ในการคงความยืดหยุ่นและอดทนในช่วงเวลาที่ยากลำบากและเป็นลักษณะเฉพาะของความเป็นผู้ใหญ่ทางอารมณ์ 6. ชคอตจิเอไนการยอมรับและปล่อยวาง ชคอตจิเอไนหรือโชจิเอไนเป็นวลีภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าช่วยไม่ได้หรือมันเป็นอย่างนั้นเองและไม่มีอะไรจะทำได้แต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับการยอมรับคำนี้หมายถึงแนวคิดของการยอมรับสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้และก้าวต่อไป 7. ยูอาเจนการมองดูความงามในสิ่งที่มองไม่เห็นยูอาเจนเป็นคำภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าความล้ำลึกอันลึกลับและหมายถึงการรับรู้ความงามของจักรวาลอย่างลึกซึ้งซึ่งเหนือกว่าคำอธิบายด้วยคำพูดดังนั้นจึงเป็นความงามที่เราสัมผัสได้วัตถุหรือสิ่งที่มีแม้ว่าจะไม่สวยงามตามความหมายที่แท้จริงของคำก็ตามคุณค่าทางสุนทรียศาสตร์ของมันคือพลังที่จะกระตุ้นมากกว่าที่จะบอกออกมาโดยตรงและพบว่าความละเอียดอ่อนและจับต้องไม่ได้นั้นเป็นความงามในตัวของมันเอง 8. โมโนไม่ตระหนักเมื่อแปลตามตัวอักษรแล้วโมโนไม่ตระหนักหมายถึงความน่าสมเพชของสิ่งต่างๆแต่ยังแปลว่ามีความเห็นอกเห็นใจต่อสิ่งต่างๆและสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืนกล่าวอีกในหนึ่งก็คือสิ่งที่ผ่านไปอย่างรวดเร็วมันคือการรับรู้ถึงความไม่เที่ยงและความรู้สึกต่างๆเช่นความเศร้าโศกในสิ่งที่เคยเป็นและไม่เคยเป็นอีกต่อไปและด้วยเหตุนี้จึงชื่นชมการเปลี่ยนแปลงที่ไม่หยุดยั้งและความเป็นจริงของชีวิตคำนี้ยังถูกเรียกว่าความอ๋อของสิ่งต่างๆในชีวิตความรักและจักรวาล